ค่ะท่านผู้ชม แอดก็สิพาไปเบื้องต้นให้นะคะซองเหล็กอยู่ต้นให้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ปาสอนเพิ่นบอกมานะคะ ว่าคันได้ไปวัดจุมศรีไปเบิ่งเลขอยู่ต้นให้แน่เด้ออยู่เลาะเงาเงาว่าสั่นว่านะคะ เดี๋ยวแอดพาไปเบิ่ง แล้วว่าเลขยังยังอยู่คือเก่าบอ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ด ค่ะงวดนี้ จะเห็นเป็นตัวใด เนาะค่ะ
อ๋อถ้าก่อฉาบทาสีแล้ว
อืมเพิ่นทาสีได้นี่
เนาะ หลวงพี่ว่าบ่แม่นเป็นญ้อนว่ามาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นติปู่เลยไปเข้าฝันติ
ยังบ่ทันให้แห้งอยู่ แห้งไปละสีน่ะ
บ่แน่
ว่า เพราะว่าหัวเราอยู่ การเฮ็ดให้งามๆเลย บอกเขาเด้อ
ก็เลยฝันติจ้ะ อ๋อตะกี้ตรงนี้มันอันนี้เนาะ
สีมันรอดครับ
เทิงสีลอกเทิงอันตอนเพิ่นเฮ็ดศาลามันนั่นเนาะ
ครับอันนี้ ครับตอนอันนี้ทุบครับทุบออกได้กอหมู่ว่าน
อ๋อทุบ
โอ
กอหม้องก้อแล้วก็เลย
กอฉาบนี่ก็ได้ทาสี
บอกปู่ติ ว่าท่าน
นี่นะคะเลข
เฮ็ดงามๆเราไปบอกเด้อปู
ก็เลยฝัน เห็นผู้เฒ่าไปเขียนเลขใส่มือให้ติ
เอา
ครับ
บ่แม่นหกศูนย์บ่น้อบาทนี่เห็นแล้ว
ได้ละเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไม่คือเห็นไว้
จักแล้ว นี่นี่นี่ นี่
เออ
แม่นบ่แม่นเห็นเป็นหกศูนย์บ่
นี่ไว้ตรงที่มันเป็นตานี่เด้นี่เด้ให้หลวงพี่เบิ่ง
อืม เออตานี่นะ
ไหนครับ
นี่ เป็นตาเบิ่งยกกล้องดอกมันเลยเป็น นี่นี่นี่อยู่กล้องมึง
จะไปใกล้อันตัวเลขเด้อ นี่แน่หลวงพี่
มันแห้ง
โอ้
เราบอก
ไปแล้วนี่
โอ้ เป็นอันนั้นจะโดนแล้วดิน่ะ
เป็นตัวใด บ่
เนี่ย
เป็นตัวใด
ก็หกศูนย์ล่ะครับ
นั่น
เรื่องอะไรก็หกศูนย์ล่ะ
เนาะ
ครับ
มันเป็นตา ใหม่เนาะ
ตาไม่เฮาก็เบิ่งจินตนาการเบิ่งแหล้ว
มันก็เป็นเลขได้
เป็นเลขได้หามีโชคมีลาภมันก็เป็นเลขได้
นี่มันเบื้องข้างยามปูน่ะ
ใส่
จำห้าน้อยบ่แม่นบ่หลวงพี่ว่า
แต่ว่านั่นผมมันอ้าน้อยล่ะผมว่าจะซื้ออยู่
โอ้
จังไหน
จะซื้อจะ
บ่บ่ซื้อโดนเอาดิ อ้าน้อย
หกศูนย์หั่นล่ะ
อยู่ต้นนั้นอยู่ต้นไม้นี่หลวงพี่บ่เห็นตัวเลขแม่นบ่จ้ะ
จังไดล่ะผมบ่ได้เบิ่งโดนเอาดิต้นให้ก็ได้
อืม
เบิ่งขอให้แหน่ค่ะมันเห็นเลขอัน นี่แหมเลขรัฐบาลนำนี่
นี่ล่ะเอาหกศูนย์นี่ล่ะเห็นแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งกลัวบางทีเพิ่นมีโชคกับอัน
เลขใหญ่
แม่นจ้ะ
เอาเลขไง ลองมึงดู
อืม
เห็นดีแท้เดะหลวงพี่
ลองมึงดูหลวงพี่เล่าอัน อยู่นี่ปู่มาบอกเล่าเรื่อย
เห็นเห็นต้องไปเบิ่งอยู่งาเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งงาเก่าซั้น
งาเคยเห็น เนาะ
ใส่ละงาพุ่นบ่ พุ่นบ่ นั่นติ
ครับ
อืมเอา เอาซูมเบิ่งไกลๆเคยเห็นอยู่งานี่แม่นบ่คะ
ครับ
โอ้ยคือ
เป็นตัวนี้เนาะมันเนาะ
หืมตัวใดเอ้า
เป็นตัวใดลองที
หกเก้าครับ
เป็นหกเก้าบ่
หกเก้าติ
ครับ นั่นที่มองกันเขี่ยนเห็นบ่งางาที่ไปจังซี่
ใส่อยู่หม้องใด อืม
จ้า
เขี่ยเขี่ยมันพันลงมาเห็นบ่ครับ
อ๋ออยู่หม้องเคียพันลงมา
ครับไอ้มันสิอยู่ขวามือจักหน่อยเห็นบ่
อยู่ทางขวามือแม่นบ่
ครับ อยู่หม้องอันไอ้แหนงมันน้อยๆที่มันแหนงแหนงเขี่ยที่ออกมาพาดพาดเหล็ก
เออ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 
พาดหกเก้าพอดี
เออแม่น
เห็นบ่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
เห็นแล้ว
นั่นน่ะ
คันบอกบ่องสังเกตก็สังเกตได้แล้ว
เห็นได้ยินบ่ครับ
จ้า
อ่า
เอาหน้าคือเห็น
เห็นล่ะหกเก้าคือละวานล่ะ
อันหม้องอันแหนง ครับแหนงอันที่ออกมา
เห็นบ่ มันเป็นอันเป็นน้อยๆเขี้ยน้อยๆแหนงน้อยๆพาดออกมาน่ะ
เขี่ย ครับเขี่ยแล้วก็แหนงแหนงที่ออกมาพาดพาดพาดเลขหกพอดี
นั่นพาดเลขหกพอดีคือเราว่าแม่นอีหลีเห็นคือกันอยู่
พาดเลขหกพอดี
โอ้ยเฮ็ด คือสิบ่เห็น
นี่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 เบิ่งสิซี่อยู่กล้องบอก นี่อยู่ขีดนี่
นี่ว่า
อืม
เนาะ เห็นหกเก้ากันนี่เนาะครับ
เห็น ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันแม่นแม่นจ้าแม่น หกเก้าละโอ้ย ปวดแขนแล้ว
เห็นตัวนี้เนาะปู
เอาเลขใหญ่
หก
เห็นไงคือหาน้อยเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปเราก็เห็นเลยนะคะ
แกล้งแล้วไป อันนี้นี่นี่นี่แล้วว่ามึงขีดน้อยๆมึงใส่ละมือ
งานนี่ล่ะครับที่เห็นเคยเห็นแบบนี้ออกดีๆก็ได้ออก
เออนี่เนาะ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  เพราะว่าแอดซุ่ม
ออกเห็นเห็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เห็นอยู่งานนี่ไป
เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เอาแกงแกงมืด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 แกงแกง
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์
ต้นเห็นอยู่งานนี่
อยู่นี่ล่ะ
ใต้คลิปนะคะ
ส่วนมากเป็นเลขนี้
แต่หลวงพี่เราเห็น
ปวดแขนค่ะ ปวดแขน
หลวงพี่ทั้งเฮ็ดทั้งขนลุกนะคะ
ค่ะหลวงพี่ตรงแล้วว่าคนขิ้งลูกมัดโตแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง นะคะ นี่ค่ะหลวงพี่ตรงเพิ่นเห็นหก เก้านะคะ หกเก้าอยู่งานี่ล่ะ อยู่ต้นไห้ค่ะ อยู่ต้นไห้ อยู่วัดจุมศรี เราบอกว่าหกเก้าพอแต่เราเห็นแล้วเราก็เลยว่า ขนลุก ขนคิงลุกค่ะ อยู่หม่องเขี้ยค่ะ อยู่หม่องเครือเขี้ยที่เกี่ยวอยู่งาไม้กิ่งไม้น่ะ หกเก้าว่าซั่นเบิ่งพี่น้องเห็นเป็นตัวใด เห็นคือกันบ่ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ เห็นคือกันบ่น้อเห็นคือกันบ่คันเห็นกะ เห็นตัวใดกะคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ใต้คลิป
หกเก้าตีตรงตีแล้วเดี๋ยวขึ้นไปพ่อกับบ้าดอนเพิ่งก็เห็นเลขหกเก้า
หกเก้าว่าซั่น หกเก้าว่าซั่นแล้วว่า
แต่เพิ่นว่างานนี่นี่จะเป็นเลขใหญ่เลขรัฐบาลนะคะ
เพราะว่าอัน <laughs> ที่จริงเราก็ บ่มาส่องดอกขอเราว่ามาไปเบิ่งให้แหน่ขอ อาศัยบารมีหลวงพี่โต้งให้ไปเบิ่งไปส่องซอยแหน่ว่าซั่นขอ หวยรัฐบาลแหน่ว่าซั่น เราก็เลยว่า งานนี้ เคย ออกเลขใหญ่ว่าซั่นแล้วว่าเราก็เลยมา เบิ่งยืนเล็งอยู่สักพักหนึ่งนี่ล่ะ เราเลยบอกว่าเห็นแล้วว่าซั่นเห็นหกเก้า นี่ล่ะค่ะเห็นหกเก้าว่าซั่นเอาพี่น้องเห็นเป็นตัวใดค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะคอมเมนต์ใต้คลิป พิจารณาเบิ่งเอานะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ให้มันทำบุญบ่จ้า ค่ะหลวงพี่ตรงแล้วบอกว่า
ถ้าถวายเงินก็ได้เงินครับ
อ๋อ
ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นนะ
จ้า
พูดพูดว่าผมนะพูดถึงว่าผม
ค่ะ
เราได้มาเราก็ทานไปนำใช้ไปนำ มันค่อยดีว่าง่ายว่าส่ำเราต่อ
อืม
วาสนาบุญเจ้าของครับ
อืม
ได้มาว่าง่ายว่าเป็นเงินเทวดา
จ้ะ
นะว่าง่ายง่าย
เฮาทานหยังเฮาก็ได้นั่น
ครับ
ทานเงินได้เงินเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าอยากถูกหวยก็ต้องหมั่น อ่าทำบุญแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ แม่น
ค่ะนี่ก็คือหลวงพี่โต้งเพิ่น
มีน้อยมีน้อยก็ทานตามน้อยครับ
ให้คติธรรมไว้นะคะ อันทานหมดเจ้าของมันเป็นทุกข์บ่จ้ะ
แม่นครับ
เป็นทุกข์ค่ะ
อืม เฮ็ดเกินกำลังเจ้าของก็บ่อันนั้นบ่ ปานใดบ่ดี
ค่ะ
เฮ็ดตามที่เรา มีตามที่เรานั่นก็พอ ว่าแต่มีจิตศรัทธาครับ ถึงจะให้ให้น้อยให้หลายก็ได้บุญคือเก่า
ค่ะ
ทานน้อยทานหลายก็ได้ คนละโตกับเลขที่ฝันน้อบัดน้อ
หกสิบเก้า
บ้านเลขที่บ่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดคือเก่าตัวบ่ไกลกันดอก
บ้านเลขที่บ่บ้านเลขที่วัดบ่
บ้านเลขที่วัดนั่นเก้าเก้าหก เก้า
บ้านเลข
หกเก้า
หกเก้าห้า
บ้านเลข
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
เก้าหกบ้านเลขที่วัด
หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหกว่าแม่นบ่บ้านเลขที่วัด อันนี้ก็หกเก้าเก้าหกก็คือเอาตัว
อืม
ค่ะ
อันนี้ หลวงพี่เราว่าเราเห็นเก้าหกอยู่งาไม้เราก็เลยว่า โอ้ยคือ บ่ตรงกันกับที่ฝันแม่นบ่
ครับ
มันก็มีบนมีล่าง
<laughs> เพราะว่าเราว่าเราฝันได้เจ็ดหนึ่ง
ปูไปเขียนให้
ปู่มาเขียนให้เจ็ดหนึ่งว่าซั่นว่า
เอาอันนี้อาจจะเป็นเลขบน
บัดนี้มาเห็นอยู่งาไม้นี่คือเห็นหกเก้าน้อว่าซั่น
หวยมันอยู่สูงมันสิบ่เป็นบนบ่
<laughs>
อันที่ปูเขียนอ่าปูเขียนใส่มือก็เจ็ดหนึ่งก็ได้
เจ็ดหนึ่งเป็นล่าง แม่นแล้วล่ะ หลวงพี่ แม่นแล้วล่ะอันหกเก้านี่เป็นบน เพราะว่าอยู่เทิงงาไม้สูงๆเด้ แม่น อันเจ้าฝันเจ็ดหนึ่งนั่นเป็นล่าง
ปูเขียนใส่มือ
ลองเบิ่งว่าซั่นละว่าลองเบิ่งลองเบิ่งว่าซั่น
ถ้ามาห้าน้อยอยู่นะปูแปดศูนย์กับหยังก่อน
<laughs> คือเป็น คือเห็นบ่คือกันกับฝันน้อว่าซั่นละว่า
แปดศูนย์กับเจ็ดแปด
ฝันได้เจ็ดหนึ่งแต่มาเห็นอยู่งาไม้นี่คือเห็นหกเก้าน้อว่าซั่น เอาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะ เอาแมนบ่แมนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือแนวทางนะคะ แมนบ่แมนใช่บ่ใช่ก็
ครับลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งว่าซั่นหลวงพี่เราว่า ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งจักหน่อยพอได้ฟัง
ครับครับ ครับบ่เสียหาย
บ่เสียหายว่าซั่นซื้อหลายเป็นทุกข์ว่าซั่น
แต่มันแม่น มันแม่นก็สิว่าโอ้ยเสียดายเด้ว่า
ว่าแต่อยาทุ่ม
<laughs>
ว่าแต่อยาทุ่มเนาะมันทุ่มมัน
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งนะคะลอง
เพราะว่าต่างคนก็ต่างได้เนาะครับเลขก็ได้
จ้า
แมน
ต่างคนก็ต่างเห็นต่างคนก็ต่างความคิด
แม่นจ้ะ
มันก็
แล้วก็ดวงคนบุญวาสนาคนบ่เท่อกันพร้อม
ครับแม่น
ยามซื้อห้าบาทสิบบาทถือดีดี
นั่นแหม เห็นบ่เดี๋ยวนี้ผมก็เห็น
ใส่ ใส่ล่ะ
อ่ะ เลขเจ็ดแปด
อยู่ไสอยู่หม้องใด
มองข้างยามพอดีมองยามมันไอ้ปากปากยามมันสิเป็นน้ำแดงแม่นบ่เดี๋ยวไปตรงไป
อยู่อันนี้บ่อยู่อันฟ้าบ่
ครับอยู่ฝาอยู่ไม้
ฟ้าอยู่ไหมขออนุญาตแหน่เด้อปู่เด้อ
เจ็ดแปดกับแปดศูนย์นี่เนาะจ้ะ
ลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำเด้อปู่
เอาลงมาอีกอันน่ะอันน่ะเดี๋ยวไปยังเห็น
อืม
เห็นบ่
โอ้ยข่อยคือบ่เห็น
อ่า
<laughs>
แนวเดาผมอีกทีเบิ่ง
เอาเอา
เดี๋ยวอ่ายับไปทางนี้ครับ
อย่ามาพี่
อ่ะ นี่
โอ้
นั่นเด้
เออเออ
เห็นไป
แม่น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  แม่นตัวเลขอยู่แต่ว่า
ครับ นี่เป็นตัวใดน่ะเบิ่งดีๆเอาลงมาอีก เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
อืม
นั่นไหม
นี่บ่
อืมอืมอืม
ครับนั่นล่ะนั่นล่ะเห็นเป็นตัวใดน่ะ
เลขอันนี้ก็ได้ศูนย์แปดอันนี้เลขแปด บ่
เลขแปดนี่แม่นอยู่กำลังสิเร่งเลขเจ็ดแล้วว่าเราเห็นเจ็ดแปด
โอ้เดี๋ยว
อันนี้ขอห้าน้อยบ่
เพราะว่าเพราะว่า
อันนี้เราขอห้าหน่อย
ครับ เพราะว่าศูนย์ ศูนย์กับเจ็ดนี่มันทับกันอยู่
อืม
ศูนย์แปดก็ได้เจ็ดแปดก็ได้
ศูนย์ โอ้เอาสิเดไปใกล้ๆ
เจ็ดศูนย์แปดได้บ่สามตัว
เอาสามเลยบ่
เอาสาม
เอา
เอาเดี๋ยวซุ่มอีกซุ่มอีก
สามเด้อปูเด้อ
ได้บ่
ขอสาม
ซุ่มอีก
จ้า
มากันเนี่ย
ได้บ่นะพอมัน
ได้ครับได้
เอา
ทับกันแม่นบ่
นี่ค่ะ
งานครับกัน ผมก็มักน้ำอยู่ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์
มากนี่แล้วเราก็มาซับเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ๋อนี่ล่ะค่ะ หลวงพี่ตรงเราเห็นแต่ที่จริงเราว่าเราขออันห้าน้อยนะคะ
แล้วก็ นั่นคือว่านี่
แต่ที่จริงส่วนมากจะเป็นห้าน้อยแม่นบ่
ครับ
ค่ะอยู่
เพราะว่า
ศาลปู่นี่เป็นห้าน้อย
หัวเราอยู่นี่ หัวอยู่หม่องบ้านเรานี่ขอตาหน้อย
อืม
อืมหลวงปู่สิขอก็ห้าน้อย
ค่ะ อันนี้เป็นห้าน้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ขอโชคเด้อปู่พอได้ทำบุญ
เจ็ดแปดเนาะ
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดนี่เห็นมือนี่บ่ขอมือนี่แม่นบ่
ครับ แม่น
ห้าน้อยมื้อนี้
อ๋อห้าน้อยมือนี่
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดนี่ล่ะสามตัวจัดใส่รถจ้ะ
เจ็ดศูนย์แปด
มักมันอยู่ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
มัน
อืม
เจ็ดแปด
มากมากค่ะ
ครับ
เนาะเวลาที่ซื้อจับ
นะ มันงามไหม
เนาะ